สวัสดีครับแฟนๆ gmember ทุกคนครับอ๊อฟ ศุภณัฐครับนะฮะแล้วก็เนื่องใน เดือนนี้นะครับกุมภาพันธ์เนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นเดือนแห่งความรักนะครับนั่นคือเดือนแห่ง Valentine Day นั่นเองนะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความรักมีความสุขกันมากๆแล้วกันนะครับถ้าถามว่าอยากจะมอบเพลงอะไรให้กับทุกคนเนี่ย ก็อย่าหาว่าเข้าข้างตัวเองนะฮะเอาเป็นเพลงของตัวเองแล้วกัน เป็นคนแรกที่เธอคิดถึงหรือเปล่าครับผมก็อยากมอบให้กับทุกคนที่กำลังมีความรักแล้วกันฮะเพื่อที่จะถามคนที่เราแบบสนใจคนที่เราชอบอยู่อะไรเงี้ยว่าเราเนี่ยเป็นคนแรกที่เขาคิดถึงหรือเปล่าขอบคุณครับ ฉันเป็นคนแรกที่เธอคิดถึงหรือเปล่าแต่ฉันคิดถึงเธอ เป็นคนแรกเสมอ เป็นคนแรกที่เธอคิดถึงหรือเปล่าแต่ฉันคิดถึงเธอ เป็นคนแรกเสมอ คำว่าคิดถึง ของเราเท่ากันไหมเธอ บอกให้ชื่นใจ สักนิดหนึ่งจะได้ไหม ก่อนนอนเธอคิดถึงใครตื่นมาเธอคิดถึงใคร กระซิบก็ได้ ถ้ากลัวใครจะได้ยิน รบกวนหน่อยสิ ช่วยบอกฉันหน่อยสิเธอ รบกวนหน่อยสิ ช่วยบอกฉันหน่อยสิเธอ